ไปดูกรณีของ Health Lead นะครับทิ้งท้ายวันนี้สักนิดหนึ่งคุณสุภชัยครับร้านขายยาขนาดใหญ่เป็นยังไงครับ
ครับ ครับก็ล่าสุดนะครับเภสัชกร ทัชพลนะครับชนวัฒนสกุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เฮลลีดนะครับก็บอกว่าแนวโน้มการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้ครับก็จะมีการเติบโตมากกว่าในช่วงของครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับก็เนื่องจากว่ามีการรับรู้รายได้จากการ ร้านขายยาสาขาใหม่ๆนะครับประกอบกับการเจ็บป่วยในช่วงฤดูฝน แล้วก็ในช่วงเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับก็จะมีประชากรที่อาจจะมีในแง่ของผู้ป่วยที่อาจจะมีมากขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี่ก็น่าจะดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะครับขณะเดียวกันนะครับในแง่ของการตั้งเป้าหมายด้วยนะครับว่าภายในปีนี้นะครับจะมีร้าน ขายยานะครับทั้งหมดเนี่ยรวมกันอยู่ประมาณสัก 36 สาขานะครับซึ่งในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยจะมีแผนเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเพื่อสุขภาพในชีวิตประจำวัน หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสารสกัด CBD นะฮะจากกัญชงกัญชาเพิ่มเติม คาดว่านะฮะจะมีรายได้นะฮะเข้ามามากกว่า 100 ล้านบาทต่อปีนะครับอันนี้ก็เป็นในแง่ของแผนธุรกิจในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็เลยมีการคงเป้าหมายในเชิงของรายได้นะครับว่าปีนี้เนี่ยจะเติบโตไม่ต่ำกว่า 10% นะครับจากปี 2014 ที่ผ่านมาที่มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 1,216 ล้านบาทนะครับแล้วก็คาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับก็น่าจะได้ข้อสรุปในแง่ของดีลซื้อกิจการจำนวน1ดีลนะครับในปีนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับปีนี้ว่าครึ่งปีหลังแนวโน้มดีกว่าครึ่งปีแรก และอันที่2คืออาจจะมีดีลในแง่ของ M&A เกิดขึ้นอีกสัก1ดีลนะครับส่วนปีหน้านะครับก็จะมีการเร่งขยายสาขาเพิ่มอีก 20 สาขาต่อปีนะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีร้านขายยาให้บริการมากกว่า 50 สาขาภายในปี 2566 นั่นเองนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาผมว่า HL เนี่ยเป็นหุ้นที่มีพฤติกรรมใช้ได้หุ้นหนึ่ง
พฤติกรรมใช้ได้
ไอ้พฤติกรรมใช้ได้เนี่ยคือมันเป็นลักษณะที่สอดคล้อง
ครับ
กับความเรียกว่าความ <coughs> เหมาะสมของการเป็นหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อืม <laughs> ความเหมาะสม
คือการเป็นหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถ้าว่ากันตามหลักการทางพื้นฐาน
ครับ
การขึ้นลงของราคามันก็จะว่ากันไปตามพื้นฐาน
อือฮึครับ
ซึ่งพื้นฐานตรงนี้มันก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการเรื่องของสินทรัพย์หนี้สิน
อือฮึ
นะฮะส่วนของผู้ถือหุ้น
ครับ
ดูมันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มีลักษณะของการเข้ามาเก็งกำไรแล้วก็ขายทำกำไรออกไปตรงนี้มันถือว่าเป็นปัจจัยทางเทคนิค
อือฮึ ครับ
เป็นเรื่องสีสันของหุ้นแต่ถ้าเอาภาพกว้างๆนะครับก็ต้องบอกว่า
อือฮึ
HL เป็นหุ้นที่มีแพทเทิร์น การปรับตัวขึ้นเนี่ยตามพื้นฐานที่มีพัฒนาการเกิดขึ้น
อืม
นั่นหมายถึงว่ามีมูลค่าเพิ่มต่อปัจจัยพื้นฐานราคาก็จะยกฐาน
ครับ
ส่วนยกฐานขึ้นมาแล้วอาจจะถูกขายทำกำไร
อือฮึ อืม
เล่นรอบเป็นช่วงสั้นๆก็มีเหมือนกันแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยมันกลับไปสู่แพทเทิร์นของการยกฐานขึ้น
อา ครับ อืม
ตามผลประกอบการที่เติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องฉะนั้น
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มั่นคงแข็งแรง1หุ้นนะฮะยังจัดว่าเป็นกลุ่ม
ครับ
growth stock นะฮะที่ยังมีโอกาสเติบโตไปได้อีกอย่างมีนัยสำคัญในช่วงหลังจากนี้ครับ
อา ครับ